บทที่ 4 สิ่งที่ตัวแทนต้องมีอีกข้อหนึ่งก็คือวิธีการสรรหารายชื่อ อันนี้สำคัญนะ เพราะว่าการสรรหารายชื่อเนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็น เพราะว่ารายชื่อคือวัตถุดิบของตัวแทนประกันชีวิต การสรรหารายชื่อมีตั้งหลายวิธี มีตั้งหลายอย่างในโลกปัจจุบันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ญาติพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาของเรา ญาติพี่น้องของเขา ลูกหลานของเขา คู่สมรสของเขา เพื่อนของเขาเป็นต้น เพื่อนเราสมัยเรียนอนุบาลประถมมัธยมมหาวิทยาลัย ญาติของเขาพี่น้องของเขา ถ้าสินค้าเราดีนะ เราสามารถต่อตลาดและบอกต่อได้นะครับ คนที่เขารู้จักเป็นต้น ต่อไปนะครับ เพื่อนที่ทำงาน ตัวเขาญาติเขาพี่น้องเขาพ่อแม่เขา คนที่อยู่รอบตัวเรา คนที่เราไม่รู้จัก คนที่เราติดต่ออยู่เสมอๆลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับน็อกดอออนไลน์เดี๋ยวนี้เยอะแยะมากมายการหารายชื่อ มันมีตั้งเยอะมันมีตั้งหลายวิธีนะครับ แต่สิ่งที่มันจะทำให้เรามีได้เนี่ยนั่นก็คือเราต้องเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี สร้างความสัมพันธ์กับคนเก่งนะครับ อย่าทำให้เขารู้ว่าเราอยากได้ประโยชน์จากเขา ใจเย็นๆนะครับ อย่ารีบขายนะ สร้างความสัมพันธ์ให้ได้ มีร้อยรายชื่ออยู่ตลอดเวลา สร้างความสัมพันธ์กับคนใหม่ตลอดเวลาทุกวัน อย่างน้อยวันละ1รายชื่อ2รายชื่อ3รายชื่อ อย่างนี้ตลอดไป แล้วคุณจะมีชื่อเป็นสต็อก และที่สำคัญคุณจะมีที่ทำงานทุกวัน หากไม่มีข้อนี้ไปยากครับ ไม่รู้จะไปยังไง ไม่รู้จะไปขายใคร สิ่งนี้จำเป็นครับ ขยายคนรู้จักคนรอบตัวให้มากขึ้น และการสร้างสัมพันธ์กับเขาไม่ใช่ว่า <coughs> ขออภัยครับ จ้องนะครับที่จะขายอย่างเดียวนะครับ สร้างสัมพันธ์ให้ดี สร้างความรู้จัก ไม่รู้จักทำให้รู้จัก ไม่ชอบทำให้ชอบ ไม่เชื่อทำให้เชื่อ ไม่รักทำให้รัก นี่คือคุณสมบัติของตัวแทนประกันชีวิตที่ดีครับ